สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เจอกับเราแบบนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับสาระแรกของเราวันนี้จะเริ่มกันที่สหรัฐอเมริกานะครับทางด้านของคุณวิชัยมลิกุลก็รายงานมาครับว่าทางด้านของดร.ชัยยงค์ สัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีก็ได้ไปเป็นประธานเปิดงานฉลอง 180 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาที่โรงละครแวนเนอร์เธียเตอร์กลางกรุงวอชิงตันดีซีนะครับโดยงานนี้ก็มีการเปิดการแสดงโขนคณะนาฏศิลป์ข้าราชการล้วนรวมทั้งคณะจากศิลปากร แล้วก็มีการแสดงโขนร่วมกับหุ่นกระบอกโขนจากคณะโจหลุยด้วยนะครับซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่าสร้างความประทับใจแก่ชาวไทยชาวอเมริกันรวมถึงชาวต่างชาติที่เข้าชมการแสดงอย่างเนืองแน่นกว่า 500 คนทีเดียวครับ
จากสาระแรกนะคะมาต่อกันที่สาระที่ 2 ค่ะไปกันที่ประเทศเวียดนามนะคะคณะนางสาวไทยประจำปี 2555 ค่ะนำโดยโบลิ่งปริศนากัมพูสิรินางสาวไทยปี 2555 พร้อมด้วยดาวปุณนิสาสิริสังรองอันดับ 1 และใบเตยณัฐอรโสพลรองอันดับ 2 ค่ะซึ่งก็ไปร่วมฉลองครบรอบ 20 ปี ความสัมพันธ์สื่อมวลชนเวียดนามกับไทยพร้อมกับคณะของสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยก็ได้นำชมกรุงฮานอยด้วยนะคะวันนี้ก็ได้พาไปชมการแสดงตามประเพณีไทยที่กลางทะเลสาบใหญ่จากนั้นก็ได้ไปชมตลาดกลางเมืองค่ะก่อนจะเข้าชมหุ่นกระบอกน้ำที่ขึ้นชื่อของกรุงฮานอยแล้วก็เวียดนามซึ่งทั้ง3สถานที่นี้นะคะใครที่ไปเที่ยวที่กรุงฮานอยค่ะก็ต้องไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าสวยงามนะคะแล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยค่ะ
ช่วงต่อไปครับพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลียังสนทนาต่อเนื่องกับท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานซิดนีย์ครับคุณน้ำฝนบุญยวัฒน์สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเราสนทนาต่อเนื่องจากเทปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องตลาดออสเตรเลียทางสำนักงานเองเราได้ทำกิจกรรมทางการตลาดเพื่อโปรโมทประเทศไทยในที่นี้ที่ออสเตรเลียอะไรบ้างครับผอ
ก็ทำหลักๆ พูดง่ายๆคือทำเข้าหากลุ่มเป้าหมาย 2 กลุ่มนะคะก็คือทำกับ
ครับ
trade
ครับ
ก็คือคนทำกับคู่ค้าที่ขายประเทศไทย
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของการทำแคมเปญร่วมนะคะทำ
ครับ
joint marketing คอนเซปต์ง่ายๆคือทำยังไงให้คนมองเห็นเราอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
ผ่านหน้าต่างของเขานะคะผ่าน
อืม ครับ
outlet ของเขา
อะไรบ้างครับที่ได้ทำในรอบปีที่ผ่านมาหรือกำลังจะทำในปีนี้ครับอืม
คือกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะอยู่ใน
ครับ อือฮึ
list เขาแล้วก็จะเป็นตัวที่อยู่ที่เป็นพวกdestination ที่เป็นชายทะเลเกือบทั้งหลายเขาก็เก็บหมด
ครับ อือฮึ
นะไม่ว่าจะเป็นสมุยกระบี่พังงาอะไรแถวๆนั้นนะเรียกว่าเกาะเล็กเกาะน้อยนะคะด้านล่างเนี่ยจะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้เราพยายามที่จะทำเพิ่มขึ้นก็คือดึงคนกลับมาที่กรุงเทพให้มากขึ้นกว่าเดิมเพราะกรุงเทพเคยซบเซาไปช่วงหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็พยายามจะทำในคอนเซ็ปต์ที่เคยพูดกับเขามาตลอดว่ากรุงเทพ and beyond
ครับ
ภูเก็ต and beyond และเชียงใหม่ and beyond นะคะเพราะฉะนั้น
อืมคือใช้ไม่ใช่เป็น destination ไปถึงแล้วก็ขยายออกไป
ใช่ ต้องขยายออก เมืองรอบๆของกรุงเทพเนี่ยก็เริ่มจะได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวพัทยาเองก็เพิ่งมาทำโรดโชว์นะคะก็ดึงกระแสกลับขึ้นมาได้อีกนะคะโดยการอัลคาซ่านะคะออกมาก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจแล้วคนออสเตรเลียชอบอะไรสนุก
ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับอืม
อย่างนี้เป็นต้นนะคะอยุธยาคนก็ชอบมากขึ้น
อือฮึที่ออสเตรเลียนะครับเห็นจัดอีเวนต์กิจกรรมบ่อยมากนะครับตามวัฒนธรรมต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง value ให้ลูกค้าเห็นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะอย่างเช่นงานลอยกระทงเนี่ยซึ่งเป็นความภูมิใจของเรา
ครับ ครับอันนี้เป็นกิจกรรมล่าสุดที่กำลังจะจัดขึ้นเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
นะ เป็นการล่าสุดที่เราจะจัดในเดือนพฤศจิกาโดยได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากเมืองพารามาตา
ครับ ครับ
แล้วก็ที่เราจะทำในปีนี้นะคะเราก็พยายามที่จะใช้เป็นตัวเปิดให้คนรู้จักประเทศไทย4ภาคมากขึ้นอันนี้ก็เป็นลักษณะงานพื้นฐานที่เราพยายามจะเอาทุกโอกาส
ครับ อือฮึ
ที่เราสามารถเอาไทยอีเวนต์เนี่ยเข้าไปสู่ตลาดนี้ได้
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะฮะ การที่ใครจะมาหันมาคุยกับเราว่าจะลงทุนในการเปิดเส้นทางใหม่ๆไหมเราต้องให้
อือฮึ ครับ
demand มันเกิดด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นของที่ต้องทำคู่ขนานกัน
อืม ครับแหมรู้สึกว่าการแข่งขันของการด้านการท่องเที่ยวนี่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็คุณผู้ชมที่เป็นคนไทยในต่างแดนก็สามารถมีส่วนร่วมได้ในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยนะครับให้ชาวต่างชาติรู้ก็จะทำให้เขาสนใจมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นด้วย
ได้ ค่ะ
นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับผอ.นะครับททท.สำนักงานซิดนีย์ครับคุณน้ำฝนบุญยวัฒน์ขอบพระคุณผอ.มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใครก็ตามที่เป็นนักธุรกิจ ประกอบสัมมาอาชีวะด้วยการทำมาค้าขาย วันนี้ก็อยากจะแนะหลักหัวใจสำหรับการเป็นมหาเศรษฐี 4 ประการ นั่นก็คือ 1. ขยันหา 2. รักษาดี 3. มีกัลยาณมิตร 4. ใช้ชีวิตพอเพียง ขยันหาก็คือขยันทำงานทุกคืนทุกวัน เหมือนสำนวนจีนที่เขาบอกว่า ถ้าเราตื่นเช้าทุกวัน ภายใน 365 วัน จะต้องมีวันหนึ่งที่เราได้เป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน รักษาดีก็คือเมื่อได้เงินมาแล้วต้องบริหารจัดการเงินให้เป็น รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักใช้ รู้จักแบ่งปัน รู้จักลงทุน มีกัลยาณมิตรก็คือจงคบคนดีเป็นเพื่อน ใช้ชีวิตพอเพียงก็คือดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลาง ใครทำได้4ประการนี้ไม่เร็วก็ช้าจะกลายเป็นเศรษฐีแน่นอน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียนะครับท่านมาริษ เสงี่ยมพงศ์สวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดีครับพี่ธรรมฤทธิ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ
ครับก็วันนี้โอกาสดีนะครับมาเจอท่านทูตเรียกตอนนี้คนไทยที่ออสเตรเลียเขาเรียกท่านทูตยอดขยัน
อ๋อ
<laughs> แต่ครับทราบว่า ตอนนี้ท่านนำเรียกว่าโครงการดีๆกลับมาเมืองไทยนะฮะในช่วงนี้
ครับ
เรื่องแรกอยากจะทราบก่อนเกี่ยวกับเรื่องปศุสัตว์นี่เป็นมาอย่างไง
ครับ คือเรื่องโครงการ เกี่ยวกับปศุสัตว์เนี่ย พี่ธรรมฤทธิ์คงทราบท่านผู้ฟังคงทราบว่า ออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับเนื้อของออสเตรเลียเป็นเนื้อที่มีคุณภาพยอดเยี่ยม โดยเฉพาะยิ่งเนื้อวากิวเทียบเข้าขั้นของมาซึซากะของญี่ปุ่นนะครับ ผมมีโครงการที่เราของงบประมาณของรัฐบาลนะครับทำ เรื่องโครงการย้ายฐานการผลิต ต้องเข้าใจก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ย <coughs> ประเทศออสเตรเลียเนี่ยไม่ competitive ในเรื่อง manufacturing อีกแล้วนะครับแม้กระทั่ง harvest นะครับเขาเป็นประเทศที่มีการเพาะปลูกมีการเลี้ยงสัตว์จริง แต่พอถึงช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ย มันเป็น labor intensive ดังนั้นต้นทุนของออสเตรเลียเนี่ยสูงมาก ถ้าจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ manufacturing เพราะฉะนั้น สิ่งที่สถานทูตพยายามจะสื่อไปให้คนออสเตรเลียโดยเฉพาะนักธุรกิจ ได้เข้าใจก็คือว่าแทนที่เขาจะปล่อยให้เขา less competitive ในเรื่อง manufacturing ในเรื่องการ harvest เนี่ยมาใช้ facility ของ manufacturing มาใช้ความเชี่ยวชาญของประเทศไทยในการเพาะปลูกในการเลี้ยงสัตว์ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันก็คือเพื่อ benefit ของทั้งออสเตรเลียและของไทยนะครับ ผมก็ใช้โครงการย้ายฐานการผลิตนะครับไปนำนักธุรกิจของออสเตรเลียเนี่ยจำนวน 15 ราย บางรายเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่เป็นบริษัทที่มี ขั้นตอนในการผลิตซับซ้อนพอสมควร บางรายก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวเมื่อเราจับนักธุรกิจของทั้งออสเตรเลียและของไทยมาเจอกัน ทั้งสองฝ่ายเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจด้วยกัน ก็ดำเนินธุรกิจร่วมกัน เมื่อดำเนินธุรกิจร่วมกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ผมมองว่า <coughs> มูลค่าเพิ่มของสินค้าเนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีใน 4 ระดับ นั่นก็คือเรื่องการผสมข้ามสายพันธุ์เพื่อพัฒนาพันธุ์วัวให้มีคุณภาพมากขึ้น อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการขุนโคหรือการเลี้ยงนะเทคโนโลยีจะเข้ามาในประเทศไทย อันที่ 3 ก็เรื่องของ การทำ marketing นะครับ marketing จะทำขายวัวอย่างไร แล้วอันที่3เนี่ยคือเรื่องของการ slaughter คือการฆ่าและชำแหละ และอันสุดท้ายก็คือการข้ามสายพันธุ์ผลิต
ซึ่งเราเข้ามาดูแล้วเป็นไงเขาสนใจมาก
เขาสนใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของออสเตรเลียแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้ามาลงทุนในรูปของสหกรณ์เพราะว่าผู้ประกอบการรายย่อยของเราของเกษตรกรของเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายย่อย เพราะฉะนั้นก็ต้องรวบรวม นัก ธุรกิจหรือ เกษตรกรรายย่อยมารวมตัวกัน แล้วก็มา match กับเขาเป็นลักษณะของ สหกรณ์ ซึ่ง
เขาไม่รวมรายใหญ่หรือนักธุรกิจใหญ่ๆของเรา
นักธุรกิจรายใหญ่ๆเนี่ยก็มีนะครับเขาก็จะไป คุยกันเองในเรื่องนั้น แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากเห็นคือมันจะมี 2 ระดับนะครับ นักธุรกิจรายใหญ่ก็จะเขาจะไปคุยธุรกิจกัน อันนี้ก็แล้วแต่นักธุรกิจเข้าไป ส่วนรายย่อยเนี่ยรัฐบาลก็ต้องมาช่วยมากหน่อย ก็คือว่าต้องมาช่วยกัน พยุงให้เขาสามารถที่จะ มาแมทช์กับนักธุรกิจออสเตรเลียได้ เพราะบางกรณีเนี่ยเทคโนโลยีที่เข้ามาบางครั้งเกษตรกรรายย่อยอาจจะยังไม่เข้าใจ
ครับ
ซึ่งผมมองว่ารัฐบาลเนี่ย หรือหน่วยงานของภาครัฐก็มีหน้าที่ไปช่วยเพื่อให้เขาสามารถที่จะร่วมทุนแล้วก็ร่วมประกอบธุรกิจกับ เกษตรกรของออสเตรเลียได้ดี
ครับตอนนี้ เวลาหมดลงแล้วช่วงนี้ต้อง รบกวนท่านทูตคุยต่ออีกตอนหนึ่งในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับพี่นำสวัสดีครับท่านผู้ชม
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys!
Amazing Thailand always amazes you.
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ
ใช่ครับวันนี้เริ่มกันที่ประเทศเยอรมนีนะครับทางด้านของวัดสังฆทานเบอร์ลินครับก็ขอเชิญร่วมงานตักบาตรเทโวประจำปีในวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับเวลา 10 นาฬิกาซึ่งภายในงานครับก็จะมีทั้งการตักบาตรพระธรรมเทศนาและก็บวชชีพราหมณ์ด้วย
มาต่อกันที่ปฏิทินที่2นะคะไปกันที่ประเทศอังกฤษค่ะวัดพุทธออกฟอร์ดค่ะโดยการสนับสนุนของนางชุมศรีอาโนนะคะประธานชมรมเพื่อนหญิงไทยในสหราชอาณาจักรค่ะและรองประธานสมาพันธ์ครูภาษาและวัฒนธรรมไทยในยุโรปได้มีการจัดโครงการอบรมการสอนภาษาไทยในต่างแดนให้แก่ครูอาสาพ่อแม่ผู้ปกครองและก็ผู้ที่สนใจนะคะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 ตุลาคมค่ะที่เมืองออกฟอร์ดนะคะใครที่สนใจก็สามารถไปร่วมงานแล้วก็สมัครกันได้เลยนะคะ
ก็น่าสนใจนะครับถ้าหากอยู่ในต่างแดนแบบนี้สนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวกันได้นะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านรายการของเราส่งผ่านอีเมลได้ครับที่ thaioversea1@gmail.com ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย